คือเรื่องของใบเฟิร์นกับน้องนายหวยเนี่ยไปโดนล็อกที่หมูพิมพ์ผกาอืม
เขาบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่ไหวแล้วพี่มีความรู้สึกว่ามีแต่คนมาด่าพี่โดยที่พี่ไม่ได้มีความผิดอะไร อ๋อมันเป็น status ที่อยู่บน Facebook ซึ่งพี่เขียนไว้นานแล้วแต่มีสำนักข่าวสำนักข่าวหนึ่งเนี่ยเขาเอาข้อความตรงนี้ไป
ที่เราจะเขียน อืม อืม
เขียนข่าวไปจับโยงกันมั่วกับประเด็นที่มีการเลิกกันคนคอมเมนต์เนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเขาเห็นข้อความเขาอ่าน สามสี่ บรรทัดเขาก็เข้าใจเป็นแบบนั้นแล้ว
อืม
เรื่องภายในครอบครัวเขามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืม
วันใดวันหนึ่งเดี๋ยวเขาแก้ปัญหากันได้เองครับให้กำลังใจได้แต่ไม่อยากให้ไปแบบเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
สภาพจิตใจของคุณหมูพิมพ์ผกาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
เรื่องนี้ถือว่าเป็นข่าวตอนนี้คือเรื่องของใบเฟิร์น
ครับพี่
กับน้องนาย
ครับพี่
แต่ปรากฏหวยเนี่ยไปโดนล็อกที่หมูพิมพ์ผกา
อ่าแม่ใช่ เขาสันนิษฐานว่าคุณแม่เป็นต้นเหตุของการ
เลิก
เลิกกัน
เลิกกันหรือเปล่า
กัน
อ๋อ
สันนิษฐานปุ๊บโอเคแหละมันยังไม่ได้เป็นเรื่องอะไรจริง
ยังยังยัง
ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มาบอกว่าเขาเลิกกันหรือยัง
ใช่
ถูกต้องครับ
เออ
นะครับคราวนี้ประเด็นประเด็นนี่คือมันเริ่มจากเริ่มจากว่าเมื่อเมื่อวานนี้นะครับก็พี่หมูก็โทรมาหาผมเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่ไหวแล้วเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่ามีแต่คนมาด่าพี่
อืม อืม อืม
อืม
โดยที่พี่ไม่ได้มีความผิดอะไร
อืม
นะครับเอาประเด็นนี้ก่อน เอ้าผมก็ถามว่าอ้าวแล้วมันมันเริ่มจากอะไรครับพี่
อืม
มันเริ่มจากมีสำนักข่าวสำนักข่าวหนึ่งเอา
ค่ะ
status ที่ขึ้นอยู่บนเขาเรียก bio นะ
ไบโอ
ครับ
อืม
ผมก็ยังไม่รู้จักเลยพี่ bio มันคืออะไรวะ พี่อธิบายหน่อยอ๋อมันเป็น status ที่อยู่บน Facebook
ที่เราจะเขียนไว้อะ
อืม
ใช่ซึ่งพี่เขียนไว้นานแล้วแต่มีสำนักข่าวสำนักข่าวหนึ่งเนี่ยเขาเอาข้อความตรงนี้
อืม
อืมอืม
ไป เขียนข่าวว่า หมูพิมพ์ผกาเคลื่อนไหวล่าสุด
อื
อ๋อ
ม
แต่แกโพสต์ไว้นานแล้ว
อา
ประเด็นคืออย่างนี้แล้วก็เอาข้อความมาเลยมาเขียนบรรยายว่าแบบ
อืม
อะไรเราต้องวิ่งอยู่ในลูกนะลูกถ้าเขาไม่ฟังเราก็ต้องปล่อยเขาไปอะไรอย่างนี้
อ่า
ไปจับโยงกันมั่วกับประเด็นที่มีการเลิกกัน
ค่ะ
อืม
ครับ
เรื่องมันก็เลยเกิดนะครับอันนี้เป็นช่วงเช้าก่อนพอมาช่วงเย็นก็จะมีประเด็นเรื่องของเอ่อการเอาคอมเมนต์นะครับ
อืม
อืม
ที่ เอฟ ซี เนี่ยถามพี่หมู
อา
อืม
เออ
ว่า ต้องเอาต้องต้องมีหลานแล้วล่ะอะไรวันนี้
ต้องมีหลาน
อืม
เสร็จปุ๊บพี่หมูก็บอกว่า
แม่ก็ตอบว่า
ขอผ่าน
ขอผ่านก่อนค่ะ
ขอผ่าน
เออ
ขอผ่านค่ะอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อืม
คราวนี้ในในข้อความนั้นเนี่ยนะครับเขา save หรือบันทึก
อืม
คอมเมนต์ตัวนี้เมื่อเอ่อตอนตั้งคำถามนั่นคือเก้าชั่วโมง
ค่ะ
ที่แล้วแล้วก็ของพี่หมูเนี่ยตอบเมื่อสามชั่วโมงที่แล้ว
ค่ะ
อืม
ของวันไหนก็ไม่รู้
อ
อ๋อ
ของกระทู้ไหนก็ไม่รู้
๋อ
ครับ
เอามาปั่นกันใหญ่เลยว่าพี่หมูเนี่ยไปตอบคอมเมนต์ทางทางที่คอมเมนต์นี้อยู่ในกระทู้ที่เขาโพสต์ว่าเหงาเหงาซึ่งเขาลบไปนานแล้ว
อ่า
อ๋
อื
ก็คือ
ม
เหมือนเอามาต่อกันอืม
มันสิ่งที่ผ่านไปนานแล้วคนมาปโนมโนกันเอง
เอามา เอา
เอา
หมดเลย
มาต่อกันเองแล้วก็มาปั่น
มาต่อกัน แล้วก็มาเป็นข่าว
แล้วคราวนี้ คนด่าคนถูกด่าก็คือแม่ไงก็คือพี่หมูเออผมก็ถามว่าอ้าวแล้วพี่แล้วไปคอมเมนต์แบบเนี้ยทำไมเหรอสาเหตุเพราะอะไรก็พี่โพสต์ว่าเหงาเหงาเขาก็เลยแนะนำว่าเออก็มีหลานสักคนสิเขาเลยบอกขอผ่านก่อน
อืม
อืม
ครับ
เออทำไมพี่ไม่เออเลี้ยงหมาสักตัวล่ะ
เลี้ยงหมาล่ะ
เออ
เขาก็บอกขอผ่านก่อนค่ะ
อืม
เขาใช้คำว่าขอผ่านหมดเลย
ทุก
ครับ
ไม่
ทุกคอมเมนต์
ทุกทุกคอมเมนต์
อืม
เออ
มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาหรือเปล่าวะ
ใช่
เอาจริงๆเขาอุตส่าห์ตอบโต้ก็ยังแบบ
อืม
ใช่
ว่าเป็น
แล้วเป็นการ
อืม
จริงๆ
ตอบคอมเมนต์ไว้นานแล้วด้วย
ถูกคราวนี้คราวนี้คนที่เอามาลงอ่ะเขาเอามาแต่ชั่วโมงไอ้คนเห็นก็เฮ้ยเนี่ยเพิ่งสามชั่วโมงที่ผ่านมา
อ่า
อา
ผมก็เลยถามว่ามันกระทู้ไหนหนึ่งนะสองของวันไหน
อืม
อืม
มันถ้าเกิดเราเก็บ save ตรงนี้ไว้อ่ะมันก็คือณเวลาที่เรา save ไว้
อืม
อืม
ไม่ได้หมายความว่าเขาเพิ่งโพสต์เมื่อสามชั่วโมงที่แล้วตอนตอนที่พวกคุณอ่านกัน
ครับ
อืม
ไม่ใช่
อืม
อืม
นะครับ
อืม
ก็เลยกลายเป็นเรื่องไปแล้วคือเอาง่ายๆ
เนี่ยก็เลยกลายเป็นเรื่องอืม
คนก็ไปด่านางกันเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
ถูกครับ
ซึ่งต่อให้เป็นใครต่อให้เป็นเธอต่อให้เป็นยายหนิงไม่มีใครทนได้หรอกฮะกูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยกู
เออ
ใช่
ยังไม่รู้อะไรเรื่องอะไรอยู่ดีทุกคนมันลุมด่าลุมลุมประนามเขากัน
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องคราวนี้ประเด็นก็คือว่า
อืม
พี่มีความรู้สึกว่ามันมีสำนักข่าวหนึ่งที่พยายามปั้นเรื่องนี้หลายๆครั้งหลายๆข่าว
ครับ
ไม่เอาเรื่องนี้ก็เอาเรื่องนั้นอะไรเกี่ยวกับน้องสองคนนี้
อืม
นะครับมามาเขียนข่าวซึ่งก็เข้าใจแหละมันคือมันคือการเอ่อ
เพีย
พี อาร์ ทำข่าวเรตติ้งอะไรก็ว่ากันไปนะแต่คราวนี้ความเดือดร้อนมันตกที่แกไงก็เลยบอกพี่เจมส์ช่วยพี่หน่อยแล้วกัน
อืม ทำข่าวให้คนสนใจล่ะ อืม
นะครับคราวนี้ผมก็เลยบอกว่าพี่ผมช่วยพี่ได้นะแต่ว่าเราต้องไปดูก่อนว่าต้นตอของข่าวมันเกิดจาก
อืม
มันมาจากอะไร
ตรงไหน
อืม
ครับ
มันต้องแบ่งเป็นหลายๆกลุ่มนะพี่
อืม
อืม
ผม ความเข้าใจผมกับพี่หมูตรงกันก็คือหนึ่งคนคอมเมนต์เนี่ยเขาไม่รู้เรื่อง
อืม
เขาเห็นข้อความเขาอ่าน สามสี่ บรรทัดเขาก็
พาดหัวข่าว
อ่า
ใช่เขาก็เข้าใจเป็นแบบนั้นแล้ว
อืม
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 ทั้งทั้งที่ถ้าเกิดเข้าไปดูในเนื้อหาจริงๆนะครับ
ไม่มีอะไร
เขาบอกว่าการโพสต์ครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับการกับกับประเด็นดราม่าในปัจจุบันนี้หรือไม่
อืม อืม
อ๋อ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้
แต่
แต่แต่
คนอ่านข่าวเขาก็อ่าน
คนไม่ได้อ่านตอน
แต่พาด
แค่พาด
ท้ายไง
แต่พาด
พาดหัว
ใช่ไงสี่บรรทัดจบ
หัวข่าวแต่พาดหัวข่าวคือ เอ่อความเคลื่อนไหวล่าสุดว่ะ
อืม
เออ
เป็นอย่างนี้พี่
อืม ครับ
ใช่
เพราะนั้น
คนไม่ได้ไปอ่าน detail
คนไม่อ่านทั้งหมดถูก
ไม่อ่านครับไม่เจาะเข้าไปแต่อ่านแค่พาดหัวข่าวคราวนี้มันก็เลยทำให้คนเขาเสียหายก็เลยเกิดเป็นว่าผมก็เลยกองมาสามส่วนก็คือส่วนหนึ่งก็คือคนที่พยายามตัวปั่นตัวเนี้ยคือคือสำนักข่าวไหน
อืม ค่ะ
อืม
เราก็เลยไปไปหาเขาขอความร่วมมือจากเขาแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เอ้ยสำนักข่าวนี้สำนักข่าวใหญ่นี่หว่าสมมตินะสมมติว่ารายการแฉลงเนี้ย
ครับ
อืม
อืม
โอ้โหคนเอาไปแชร์กันลืมเลยเพราะว่าอะไรเครดิตดี
อา
มั่นใจเนี่ยกองกองกองแล้วแน่นอน
น่าเชื่อถือได้ ครับ
ข้อมูล จริงนะครับก็เอาไปเอาไปทำข่าวกันนะครับอันนี้กลุ่มกลุ่มที่สองซึ่งเราก็ไม่ได้ไม่ได้โทษเขาเพราะเขาก็ทำมาหากิน
อืม อืม
โดยเขาเข้าใจจากต้นตอที่ปั่นข่าวขึ้นมานะครับ
ครับ
อืม
แล้วกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มคอมเมนต์ที่เขาไม่เอาเรื่อง
อืม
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 นะครับ
สภาพจิตใจของคุณหมูพิมพ์ผกาตอนนี้เป็นไงบ้าง
เออเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ดีขึ้นเยอะหลังจากที่
แต่เมื่อคืนนี้ไม่ดีเลย
โอ้โหเมื่อคืนนี้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เมื่อคืนไม่ดีเลยมีคนบอกฉันเหมือนกัน
อืม
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี เอ่อคุยกับผมตั้งแต่หกโมงเย็น
ร้องไห้ไหม
หกโมงเย็นสี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืน
โอ้โฮ
ร้องไห้ไหม
ใช่กว่ากว่าจะตกตะกอนทั้งหมดว่าพี่คือผมมีหน้าที่เป็นกระดาษทิชชู่อย่างเดียวพี่
อืม
ซึมซับ
ซึมซับอะ
ไม่มีหน้าที่โต้แย้งใดๆทั้งสิ้นฟังอย่างเดียว
เหรอ
คือฟังอย่างเดียวอย่างเดียวแล้วก็เก็บข้อมูล
คือ คืออยู่ดีๆเขาเขาต้องมานั่งโดนด่าด้วยเรื่องอะไรก็ไม่รู้ถูกต้องไหมเขาก็คือตัวขอบอกทุกวันนี้นางไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะ
จริงครับ
อา
นางไปใช้ชีวิตอยู่เขาใหญ่
ถูกครับ
อืม
ก็คือนางไปทำบ้านอยู่เขาใหญ่อยู่บ้านที่เขาใหญ่แล้ว
ครับ
ถูกครับ
อยู่ดีๆปุ๊บคนก็ไปลงแต่ถามว่าฉันสนิทกับนางฉันสนิทแต่หมายถึงว่าอยู่ดีคนไปด่านางขนาดนั้นน่ะ
อืม
นางทำอะไรผิดวะ
มีประเด็นเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคำว่าเหงาเหงาก่อนหน้านี้นะมันจะมีประเด็น
อืม
อาๆ
เรื่องของพี่เขาพิมพ์ว่าเหงาเหงา
ๆๆครับ
อืม
อันเนี้ยเขาอธิบายมาว่าพี่ไปอยู่เขาใหญ่มาปีหนึ่ง
อืม
อืม
ไม่ได้มากรุงเทพเลยนะไปอยู่ที่นู่นเลยประมาณเกือบปีคราวนี้เอ่ออยู่มาวันหนึ่งคือธุรกิจที่เขาจะทำมันก็ ล้มเหลว
อืม
เพื่อนก็ไม่ชวนไปเที่ยวเหมือนแต่ก่อน
ครับ
แล้วก็ประกอบกับว่า เขาโดนบล็อก Facebook เนี่ยมาสองเดือนแล้วไม่ได้โพสต์อะไรเลย
อืม
อ๋อเหรอ
แล้ววันนั้นก็เลยลองโพสต์ดูเฮ้ยมันพิมพ์ได้ว่ะมันโพสต์ได้ก็เลยโพสต์แค่คำว่าเหงาเหงา
เหงาเหงา
เหงา
แล้วก็วางไว้เลยไม่ได้ดูจน
อืม
อืม
โอ้ยมีคนมาแห่ให้กำลังใจแกเต็มเลยเป็นร้อยๆคนเลยแกก็เลยดีใจแล้วเพื่อนเพื่อนก็ชวนมาเที่ยวกรุงเทพ
อา
แค่นั้นแหละในขณะที่ขับรถมาเที่ยวกรุงเทพนั้นก็ปรากฏว่า มีข่าวว่าเขาน่ะเอ่อเอ่อสองน้องสองคนไปเที่ยวเมืองนอกกันแล้วแม่โพสต์อะไรก็ไม่รู้เหงาเหงาประมาณนี
เหงาเหงา อ๋
อ๋อ
้
โยงอีกแล
ก็จับไปโยงว่า
้
อ
เขา
ว
โยงมา
คน
พอ
โยง
ก็เลยจะ
เอ
ลูกไปเที่ยวเมืองนอกใช่
ไปโยงกัน
อ
เขาก็เลยบอกว่าพี่บล็อกลูกทั้งสองคนเพราะอยากจะให้เขาใช้ชีวิตด้วยกัน
อืม
อืม
พี่พี่ไม่อยากเห็นพี่ไม่อยากรับรู้เพราะหัวเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อเขาอยู่ในสองฐานะคือทั้งเป็นแม่แล้วก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวเพราะนั้นน้องนายอันนี้ไม่ดีอันนั้นไม่ดีเขาจะบอกอย่างนี้นะแล้วคราวนี้ปรากฏว่าถ้าหัวสมัยเด็กกับหัวสมัยสมัยโบราณมัน
ครับ
โบราณอืม
มันจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อืม
แนวคิดต่างกันก็เลยโอเคงั้นก็ลองไปใช้ชีวิต
อืม
แบบนี้
อ๋อที่เขาบอกเขาบล็อกไอจีทั้งสองคน
บล็อกไอจีทั้งสองคนเพราะนั้นเขาเขาเขาไม่เห็นความ
อ๋อคือเขาบล็อกไอจี
ไม่อยากเห็น
เคลื่อนไหวครับ
โอเค
เพราะเขาไม่อยากเห็นความเคลื่อนไหว
ก็อยากให้น้องทั้ง
ใช่
สอง ไปใช้ชีวิตกัน
ถูกต้องครับ
เพราะว่าความคิดของคนรุ่นเก่ากับเด็กรุ่นใหม่ไม่เหมือนกันอะไร
อ๋อ
ถูกครับถูกครับ
อย่างนี้อืม
ครับ
นั่นแหละแค่แค่นั้นเลยคำว่าเหงาเหงาคือไม่มีใครชวนไปเที่ยวเลย
ค่ะ
อืม
หมายถึงเพื่อน
เพื่อนที่อยู่เขาใหญ่
เออ ไม่ได้หมายถึงเรื่องราวอะไรเลย
ไม่ไม่เกี่ยวเลยเพราะไม่รู้ว่าเพราะไม่รู้ว่าเขาไปไหนกัน
อ่า
อืม
แล้วโพสต์ก่อนหน้าที่จะไปเที่ยวด้วยนะ
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าไปเที่ยวแล้วมาโพสต์ไม่ใช่
อ
อ๋อ
นะครับ
ก็คือโพสต์ก่อนไปเที่ยวด้วย
ืม แต่คนเอามาปะติดปะต่อกันไงมันก็เลย
ใช่ครับ
สภาพจิตใจตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
เป็นเรื่อง ค่ะ
ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วครับต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านคือแบบน่ารักมากเลยพอผมพอผมขอความร่วมมือไปเขาก็ลบให้หมดเลย
โอ้โฮ
อืม
นะครับ
สิ่งหนึ่งอ่ะอีกสักครั้งอยากจะขอความร่วมมือยังไงหลายๆท่านสมมติเรายัง
ค่ะ
เอาตอนนี้เพจข่าวมันมีเป็นพันเป็นหมื่นเป็น
จริงครับ
ใช่
แสน
จริงครับจริงครับ
อืม
ถูกต้องไหมอันนี้ไหนๆก็ฟังจากรายการแล้วจะได้รู้กันหมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเอาแต่หัวข่าวใหญ่
จริงครับ ครับ
อืม
วันนี้หัวข่าวเล็กๆหัวเพจข่าวมันเยอะมากนะ
ใช่ โอ้โหมันมันมีทั้งเพจหลักเพจรองเพจของสถานีช่องสถานีต่างๆโอ้โห
อืม
ครับ
แล้วเพจเอกชนเพจไม่เอกชนเป็นนักข่าวไม่เป็นนักข่าวเป็นอะไรก็ไม่รู้คือทำเยอะมาก
อืม อืม
เราก็ไม่รู้จะไปยังไงหมดบางทีก็เป็นเพจอวตารก็มี
อืม
ฮะ
เราก็ไม่รู้จะไปอธิบายให้เขาฟังยังไงแล้วเขาจะฟังหรือเปล่าก็ไม่รู้
อะฮะ
อืม
นะครับแต่ก็อยากขอความร่วมมือครับว่าคือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี้ยในปัจจุบันเนี้ยมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวพี่
อืม
อืม
มันละเอียดอ่อนมาก
อืม
นะครับมันไม่มีใครคือตำแหน่งที่ลาออกได้หมดพวกกรรมกรเราเป็นกรรมการในบริษัทเราลาออกได้หมดนะ
ครับ
ยกเว้นตำแหน่งเดียวคือตำแหน่งพ่อแม่ลูก
ใช่
อืม
อืม
มันลาออกกันไม่ได้นะครับ
ครับ
ใช่
เพราะนั้นเนี่ยถ้าตำแหน่งตำแหน่งเนี้ยเป็นไปจนตายตายไปแล้วมันก็ยังถูกบันทึกไว้ในทะเบียนราษฎร์อีก
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะวิงวอนว่าเรื่องภายในครอบครัวเขามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืม
วันใดวันหนึ่งเดี๋ยวเขาแก้ปัญหากันได้เองครับ
ฮะ
อืม
ไม่ไม่อยากให้ชี้นำ ให้กำลังใจได้แต่ไม่อยากให้ไปแบบเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ไปทิ้งบอมให้กับผู้เป็นแม่
อืม
ครับ
นะครับผมบอกได้คำเดียวนะครับจากประสบการณ์ของผมนะผมทำหลายคดีมากไม่มีแม่คนไหนที่จะสามารถฆ่าลูกได้บางคนนะ
อืมอืม
อืม
บางคนเท่านั้นที่แบบจะจะสามารถฆ่าลูกได้แต่โดยส่วนใหญ่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แม่ไม่มีทางฆ่าลูกครับ
อืม
ฮะ
อืม
อืม
ล่าสุดน้องนายออกมาโพสต์ล่าสุดขออนุญาตใช้พื้นที่ว่ายังไงดาด้า
ค่ะ คือน้องนายเนี่ยเขาออกมาโพสต์นะคะบอกว่าขอขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงเบื้องต้นนะคะก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะมีการคาดเดาว่าเอ่อหรือก่อนที่จะมีเรื่องราวลุกลามไปมากกว่านี้เพราะตอนนี้การสื่อสารกันออกไปทำให้ใบเฟิร์นครอบครัวใบเฟิร์นรวมถึงตัวผมแล้วก็คุณแม่ได้รับผลกระทบอย่างมากขอเวลาผมได้จัดการปัญหาอีกสักนิดหนึ่งแล้วผมจะออกมาชี้แจงด้วยตัวเองอีกครั้งขอบคุณทุกกำลังใจที่ทุกคนมีให้ผมและใบเฟิร์นนะครับ
ครับ
ก็ต้องยอมรับอาจากที่เขาเขียนเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาไม่ไม่มีปัญหา
อืม ถูกต้อง
ครับ
เขาก็มีปัญหาจริงๆนั่นแหละ
อยู่ในขั้นตอนการ
ขอเคลียร์ก่อน
แต่ใน
เคลียร์กัน
ที่สุดขอให้ทุกอย่างคุยกันก่อนให้
ใช
settle down
่
ใช่ครับ
ลงก่อน
ครับผม
ใช่ครับ
อืม
ถูกต้องไหมแต่หมูพิมพ์ผกาไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับเขาเลย
อืม
มันเป็นเรื่องของคนสองคนแต่หมู
ครับ
ครับ
พิมพ์ผกาผิดตรงที่แค่ไปเป็นแม่
อืม
ใช่ครับคือบางครั้งอ่ะมันเป็นอย่างนี้พี่มดดำคือบางครั้งคนที่คอมเมนต์อ่ะเขาอาจจะเอาประสบการณ์ของเขาที่เขาเคยเจอมา
ความรู้สึกของส่วนตัวเอง
แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างสิ่งสิ่งที่ตัวเองเคยเคยคิดเคยเจอมา
เป็นแบบนี้อา ครับ อืม
แล้วก็เลยคอมเมนต์ไปซึ่งตรงนี้ก็ก็เข้าใจเขาแหละ
อืม
อืม
นะแต่ว่าขอความร่วมมือคือ soft ๆลงหน่อยเพราะว่าคนที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่หรือเขาไม่ได้ทำอย่างที่คุณคิดอ่ะหรือที่คุณเป็นอ่ะนะครับเขาจะเสียใจขนาดขนาดไหน
อืม
ฮะ
อืม
นะครับเพราะเขาไม่ได้ทำอ่ะนะครับ
อืม
อืม